วันนี้วันดีวันสงกรานวันเสาร์ที่13เมษาตรงกับวันเสาร์ห้าขอให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลก้าวข้ามปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคก้าวพ้นความทุกข์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความหวังก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆก้าวที่มีความสุขตลอดปีตลอดไป สิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยตะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิ พระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธอ